คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เนี่ยครับ มันจะเพิ่มโอกาส การ ทำให้เพื่อนๆถูกแดก เอ้ย ไม่ใช่ ทำให้เพื่อนๆเล่นได้นะครับ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิด เทอร์โบสิบทิ้งไว้ก่อน วันนี้ก็อยู่ในเกม Happy Neko เออ ผม ผมต้องเรียกมัน Happy Neko ไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวแม่งแดก ไม่ใช่หรอก ถ้าเพื่อนๆสงสัยดูช่องดูคลิปของผมช่องของผมแล้วสงสัยว่า เอ้ยทำไมผมต้องเปิดเทอร์โบสิบเทอร์โบสิบมันเข้านะเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะ หมุนทีสองทีแล้วแบบเข้าแบบฟรีๆอย่างเงี้ย โอ้ยตอนคูณน้อยๆมากันจัง ดู <laughs> เขาไม่พักเลย บ้าบอคอแตก เนี่ยพอคูณเยอะๆเดี๋ยวคอยดูนะแห้ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยแบบนี้สมชื่อเลยแฮปปี้เนโกะเลย จัดไปดีครับ ไปอีกลูกไปเรื่อยๆไปเยอะๆพอไม่ว่าพอไม่โกรธ โอ้แต่วันนี้ไม่ค่อยมีแรง เอาหน้าอีกหน่อยนึงหน่อยนึง ทิ้งท้ายแล้วกัน แห้งอีกอีดอก โอเคครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของผมนะ อ่า ส่วนเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ เรา ก็จะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ พร้อมบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์และเกมแนะนำนะครับ หากเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มนะครับ เขาไปเล่นเกมอื่นนอกจาก เกมที่แนะนำนะครับ แล้วแตกแล้วอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ เขาก็จะมาบอกกัน แต่ถ้าเขาไปเล่นเจอเกมไหนตึงมา เขาก็จะมาบอกมาเตือนกันนะครับ หากเพื่อนๆคนไหน สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้โดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ อ่ะส่วนวันนี้จะได้มากหรือจะได้น้อยนะครับ ผมแนะนำให้ถอยนะฮะ เลิกนะครับ ไม่ต้องมีใครรอใครตัดริบบิ้นทั้งนั้นนะครับ เลิกเถอะครับ เดี๋ยวมันจะดูดกลับนะครับ แล้วค่อยเหลือทุนไว้ปั้นต่อนะฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวพอแต่เพียงเท่านี้ใกล้ปีใหม่แล้วเก็บตังค์เที่ยวเก็บตังค์เมาดีกว่า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย